พี่เจนค่ะฉลอง birthday ไปค่ะสดๆร้อนๆเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเด็กลงค่ะ
ก็คือยืนยันว่ายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เนาะเรา
ใช่ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ
อ่าแต่เพื่อนฉลองให้
จริงๆปีนี้เจนไม่ได้อยากทำอะไรเลยนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือนานาทำให้อืม
อ่า เราแล้วเรา request อะไรไปบ้าง
อะไรนะคะ
เรา request อะไรไปบ้าง
Request
ไม่ได้ request อะไรเลย คือปีนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นปีที่เจนยุ่งมาก คือพอเจนได้เข้ามาอยู่บริษัทมานาแล้ว แล้วก็มี เป็น co-ซี อี โอ สองบริษัท
อืม
แล้วก็ทำนู่นนั่นนี่ คือเจนรู้เลยว่าแบบ วันหนึ่งเจนไม่มีเวลาแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเป็นของตัวเองเลยค่ะ
อืมแสดงว่าถือว่าวันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับเรา
อืม เหมือนระเบิดลงตุ้ม
อืมอืม
เหมือนของขวัญหล่นตุ้มใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าดีแล้วก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ที่
อืม
ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เหมือนเจนก็ รับหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่จริงๆอะค่ะ มันมันไม่ใช่ว่าแบบวันนี้เจนอยู่ในวงการแล้วก็แบบ
อืม
คิดอะไรทำอะไรเราเป็นนางเอกหรือเป็นนักแสดง แต่วันนี้มันเหมือนกับเจน เจนรับผิดชอบชีวิตคนอีกหลายคน
อืมทำไมเราคิดว่ามันต้องจริงจังมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็มีพรีเซนเตอร์ทำนู่นทำนี่มาโดยตลอด
อืม ก็ มันมันเหมือนพลังบางอย่างที่ม่งเขาเห็นว่าแบบ เจนเจนทำได้ เจนทำเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ชวนแล้วจริงๆโปรเจกต์เนี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คุยคุยมาตั้งแต่กลางปีแล้ว แล้วก็พัฒนาจนเป็น product จนเป็นวันนี้ก็คือเป็น co-ซี อี โอ จริงๆจังๆ
อืม
ทั้งหมดที่อยู่ในมานา
อืมแต่คนเลยถามว่าเราไปมูที่ไหนทำไมเราปังทุกรอบปังรอบด้าน
คือเกือบจะเกือบทุกผลิตภัณฑ์ที่เราได้
เขาไปมีส่วน
เข้ามา
เขา
ร่วม
ส่วนร่วมค่อนข้างเยอะอะครับ
ไม่สนใช่ไหม ก็ จริงๆขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะบนโลกใบนี้ <laughs> ที่ ที่ทำให้เจนมีวันนี้จริงๆไม่ว่าจะ อะไรก็ตาม จริงๆก็ไม่ได้ ยังไงอะมูเหรอ
ใช่มูเตลูหรือว่ามีขออะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่เจนแค่รู้สึกว่าเจนขอให้เจนได้ทำความดีอะเหมือนให้เจนได้ช่วยเหลือคนจริงๆอะไรเงี้ยเวลาเจนอธิษฐานมันเหมือนกับแบบ อายุวัยเนี้ยมันเจนไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว นอกจากความสุขกับการได้ช่วยเหลือคนที่เรารักจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่เจนช่วยได้เจนก็ช่วย
อืม
อืม
มีอะไรบ้างไหนลองรีวิวสั้นๆว่าเราทำอะไรบ้างที่บอกว่าอยากช่วยเหลือคน
เออถ้าเกิดมีใครแบบอยากจะปรึกษาหรืออยากจะให้เราทำอะไรเจนก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปฏิเสธใครไม่เป็น อืมเจนก็จะแบบ เอาเวลาของเราไปให้ไปคุยด้วยหรือว่าเอาเวลาของเราไปช่วยเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะอย่างวันเนี้ยเจนเจนเข้ามาในมานาแล้ว
เราก็มองในแง่
ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีแบบเอ้ยเจนทำอันนี้ต้องทำอย่างนี้เนี่ยแต่บางทีเจนทำเกิน หรือว่าทำแบบ overload ทำมากเกินไปหรืออะไรมากเกินไปนี่คือในมากกว่าที่แบบเราคุยกันหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะจะมีความรู้สึกว่าการที่เราได้เข้ามาบริหารหรือว่าทำงานในตำแหน่งหรือว่าหน้าที่อันนี้เนี่ยมันมันแค่หนึ่งไม่ได้อะค่ะมันมันเหมือนกับเราต้องมีแบบ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ แล้วเจนก็จะเป็นคนค่อนข้างละเอียด แล้วเจนจดว่าแบบนึกอะไรปั๊บเจนก็จะจดจดจดแล้วแบบตื่นตื่นมาตอนเช้าเจนก็ copy paste แล้วก็จะคุยกับเลขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าความรับผิดชอบมันเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับในการมาขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารแบบเต็มตัว
ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นเจนรู้เลยว่าปีนี้เจนวันเกิดปีนี้เจนโตขึ้นเลยอะ
เหนื่อยด้วยโตด้วย
โหเหนื่อยจริงมันคือเหนื่อยกายนอนนอนพักหายนะแต่เนี้ยเหมือนกับแบบเจนใช้สมองรันคิดตลอดเวลาว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเจนต้องทำอันนี้แล้วก็คอนเทนต์ต้องถ่าย
ครับ
งานคอนเทนต์ขาดไม่ได้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อะไรที่มันทำให้เรากลับมาลุยรับงานทุกรูปแบบขนาดนี้
เจนไม่ได้ลืมรับงานนะ
เออ
เดี๋ยวหาว่าเจนไม่เล่นละคร
ไม่ออกจากวงการ
ไม่ได้ออ
อ๋อยืนยันตรงนี้เลยใช่ไหม
ก ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
ยังยังเล่นอยู่ยังเล่น
ก็คือถ้าคนจ้างก็เล่น
อุ้ยเล่นสิ
อ่าร้อนเงินขึ้นมาทันที
จ้างอะไรเอาอะไรมารับหมด
เออ
เจนบอกแล้วอะไรมารับหมด
เออ
อืม
แต่ก็ทำอันนี้ควบคู่กันไปด้วย
ใช่ถ้าถ้ายังมีจิตวิญญาณอยู่บนโลกนี้
อ่า
<laughs> คือเจนสามารถทำได้หมดทุกอย่างภายในเวลาเดียวกันได้ถ้าเจน manage ดีๆค่ะ
อ่าไม่งั้นกลับมาเรื่องวันเกิดก่อนหลายคนฮือฮากับชุดเราหลายคนถามว่าลืมใส่กางเกงออกมาหรือเปล่าหรือว่าคุณอากาศมันร้อนหรือว่ายังไง
อืม
ยังไงเนี่ย
อืมพี่ตีพี่ตีอยากตอบเองแน่ๆเลย
<laughs> แต่มันแซ่บจริงนะพี่พี่เจนแบบว่ามันดู
หรือว่าเราใส่ชุดไม่
มัน
ใช
ครบ
กี่คอนเซ็ปต์
่
ไม่เขาบอกว่ามันเป็นคอนเซปต์
อ่า
เขาบอกให้ใส่เสื้อสูทเราใส่เสื้อสูทแล้วไงไม่ผิดนี่
เออ
แล้วมันเป็นบ้านก็คือมีแค่เราอื
อ่า
ม
แต่คนฮือฮากับชุดเราพอพอคนฮือฮาเรากลับไปซูมดูไหมว่า
เออก็ซูม
อ่า
ซูมเอง
ใช่แต่มันเป็นชุดวันเกิดที่ไม่มีใครกล้าเหมือนเลยครับพี่เจน
แต่เช็คเช็คแล้วเนาะ
ชุดใส่ในวันเกิดค่ะ
ก็
เออเออใช่ไง
สี่สิบสองกะรัตเนาะ
อ้าวยอมรับแล้วเหรอ
เออ
ยี่สิบสี่กะรัตเนาะ
เออ
เออเป็นไงบ้างคอมเมนต์ก็ถามว่าถ้าถ้าไม่ใช่หุ่นเจนนี่ใครๆก็ใส่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใครใส่ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าไม่อายุเท่านี้ไม่ทำ
เออ
เออ
<laughs> ถ้าเจนแบบยี่สิบกว่าเจนก็คงแบบยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังเขินแต่ว่านี่คืออยู่แต่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเขินอยู่ เออ
อืม
นอกจากชุดวันเกิดแล้วชุดที่ลง
สุวันเกิด
ชุดที่ลงใน ไอ จี ที่เป็นคอนเซปต์ของเราอ่ะมันถ่ายเพื่ออะไร
อืม ถ่ายเพื่ออะไรกัน
เออ
จริงๆเจนอยากจะเก็บภาพในทุกๆปีของเจนว่าเฮ้ย memory สี่สิบเอ็ด เป็นยังไงสี่สิบ เป็นยังไงสี่สิบสอง เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับเก็บไว้เป็นโปรไฟล์เป็น memory ของเราว่าเฮ้ยวัยนี้เรา ผิว skin อย่างนี้นะหรือว่าหุ่นประมาณนี้นะ เราดูแลตัวเองแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยิ
เขาพี่พี่พี่เจนคิดว่าคำจำกัดความของพี่เจนตอนนี้สี่สิบสองของเรามันแบบ ยังไงดีคะ
มันเป็นยังไงใช่ไหม เจนเจนพูดเลยว่ามันเป็นแบบ มันเป็นก้าวใหญ่ ที่สุดของชีวิตเจนแล้วอะค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยว่าวันนี้มัน มันเป็นก้าวใหญ่และก้าวสำคัญจริงๆที่ ที่ให้คำจำกัดความกับตัวเองนะคะว่าว่าวันนี้เจน เหมือนเป็นผู้บริหารคนหนึ่งแล้ว
อืม
เจนมีหน้าที่รับผิดชอบคนในองค์กร อีกเป็นพันเป็นหมื่นคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจนทำวันนี้เจนไม่ได้มีความรู้สึกมาเล่นๆทุกสิ่งทุกอย่างคือเจนมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายมี มีความศรัทธาที่เรารู้สึกว่าวันนี้เราทำด้วยความรู้สึกที่ดีและ passion ในสิ่งที่เรารัก
อืมแสดงว่าคุณเจนยืนยันว่าภาพเซตวันเกิดนั้นก็คือไม่มี retouch เลย
ของจริงใช่ไหมคะ
ของจริง
นี่ประเด็นตลอดเลยนะพี่ตีอะ
จริงๆมันหลายคนว่า
เขาแบบซูมขยายแล้วขยายอีก
พี่ตีดูด้วยตาจริงสิ
ไม่ดูไม่ดู
เออ
จริงๆมันเป็นรี retouch เลยป่ะ
ก็คือเป๊ะเป๊ะปัง
ไม่มันก็เป็นอย่างที่เห็นแหละค่ะอืม
อ่าเล่าบรรยากาศนิดนึงมันถ่ายแล้วมันเคอะเขินหรือว่ามันยังไงบ้าง
หรือเพื่อนคุณเพื่อนชินแล้ว
เพราะแต่ละชุดก็คือเหมือนแบบว่า เกินความเป็นตัวตนที่เราเคยรู้สึกว่าเจนนี่เป็นคนนี้แต่ว่ามาชุดมันรู้สึกว่ายิ่งกว่า
หมายความว่าวันเกิดอะเหรอคะ
หมายถึงว่าหลายคนมองว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมชุดที่ถ่ายลงอ่ะ
อ๋อที่ถ่ายลงใช่ปะ ก็จริงๆอ่ะเจนเป็นคนไม่ทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้เลยนะ เป็นคนแบบเงียบๆอยู่เงียบๆอะไรของเจนอ่ะแต่ว่าเหมือนกับทีมน้องอ่ะบิวเหมือนเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ช้ำหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าพี่เจนเออพี่เจนทำเถอะ แบบแล้วเราก็แบบเหมือนไม่ได้มีทีมเดียวใจง่ายไงแบบ
ใจง่าย
อ้าวหน่อยเออ
รักน้องอะไรเงี้ยแล้วถามเขาแล้วว่าพี่อายุเยอะแล้วนะ
เออ
พี่ทำได้หรอเขาบอกพี่เจนแรงเงานะพี่เจน
เออเออ
มุนินนะเจนบอกแต่มุนินมุตามาสิบปีที่แล้วนะคะ
ตัวแม่ตัวมัมมา
เออ
แต่เพิ่งจบไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
ใช่มันกลับมารีรัน
เออ แล้วก็แบบพี่เจนทำได้อะไรเงี้ยพี่พี่เบื่อยังเนี่ย
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ เขาจะ
ต้องเบื่อแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่เบื่อ
หน้าพี่เขาไม่อยากฟังเจนแล้วอ่ะ
โอ้ย
เอาแต่แก้วแก้วหายไปไหนอ่ะ
เขายัง เขากำลังจินตนาการภาพตามพี่เจน
เออแต่คือบอกว่าแซ่บใช่ไหม
พี่ช่วยดูพี่ตากล้องเนี่ยเขาเบื่อเจนแล้วเนี่ย
อ่า ก็หนูอยากคุยกับพี่เจนอีกไงไม่ได้เจอ
เอ อ
ก็คือแบบแซ่บจริงอะไรจริงไม่มีใครืล้มโค่นได้เลย
อ ม ไม่เลยไม่เลยเราไม่ได้แข่งกับใครเลยจริงๆคือเจนไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้เลยเราแค่คิดว่าเราจะดูแลตัวเองเท่านั้นแหละค่ะ
อ่าเพราะเห็นว่าไปออกรายการบอกว่าการที่เราออกกำลังกายเพราะเราต้องการเด็กตลอดเวลา
ใช่ คือไม่ได้เด็กแบบไปแอ๊บแบ๊วหรืออะไรเงี้ยแต่เจนแค่รู้สึกว่าเจนต้องการเจนรักที่จะดูแลตัวเอง
อ่ะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เจนเลือกนะวันเนี้ย เจนคือเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะแบบการทำงานหรือว่าการใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
คือมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าด้วยวัยเนี้ยมันมันเป็นวัยที่เราต้องดูแลตัวเองจริงๆจังๆ แม้แต่หนึ่งวันเจนก็ไม่อยากให้ปล่อยไปแบบไร้ค่าเหมือนตอนที่เรา
อืม
อืม
แบบเป็นวัยรุ่นแล้วแบบเอ้ยตื่นมาแล้วเราก็แบบปล่อยทิ้งไปหายใจลดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มันเหมือนกับเจนตื่นมาสิ่งแรกที่เจนทำก็คือทำงานเข้าประชุมตั้งแต่หกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เจนจะมาตอบงานหรือว่างานที่เราคิดได้เมื่อคืนเจนก็ copy paste แล้วก็มาส่งให้พี่ๆเขาว่าเจน เขียนอย่างนี้นะก็คิดอย่างนี้อย่างนี้ก็เป็นข้อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเพราะเราต้องรักษา ฉายาของเราด้วยบอกว่าเจนนี่หน้าเด็กตลอดเวลาถ้าไม่แต่งหน้ามันเลยเป็น ขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้ มันเรื่องจริงไงก็เลยถามว่าตรงนี้มันเลยรู้สึกว่าค้ำคอเรารู้สึกว่าฉันต้องทำให้อ่อนเยาว์ตลอดเวลา
ไม่มันก็จริงๆมันก็อาจจะด้วย ต้องขอบคุณค่ะที่แบบใครก็ตามที่คิดแบบนี้คือเจนไม่เคยพูดว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นนะแต่แค่ว่าวันเนี้ยเหมือนอยากจะเป็น inspire อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ให้กับใครก็ได้ค่ะไม่ได้ให้กับทุกคนให้กับใครก็ได้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเจนพูดอะไรหรือว่าเจนคิดอะไรอันนี้แหละมันโดนใจ ที่ที่เรารักตัวเองเจนแล้วเจนก็เป็นแรงผลักดันให้กับทุกคนด้วยอะค่ะ
ครับ ครับพอเราทำอย่างเงี้ยแบบดูแลตัวเองคนดีอะคนก็ยังไม่พอใจกับหุ่นเราบอกว่ามันผอมเกินไปมันกลับมาอีกแล้วคนบอกว่าไม่ไม่ปลื้มหุ่นนี้ของพี่เจนนี่พี่เจนนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
คนผอมมากครับ
เป็นยังไงก็ไม่พอใจสำหรับทุกคนเนาะ
เออกระเทยไม่มีความไม่พอใจ
ยากจุง อืม
<laughs> เออพี่พี่เห็น feedback ไหมครับเพราะว่าภาพไปแล้วแหละที่พี่ลงมันคนก็แบบ
อันล่าสุด
ไม่มันมันผอมไปอะไรอย่างเงี้ยคนไม่ปลื้มหุ่นอย่างเงี้ย
ก็คือบางที จริงเอาจริงๆนะเจนรู้ว่าเจนอยู่จุดตรงไหน แล้วเจนรู้ว่าวันนี้เจนทำอะไร
ครับ
เจนไม่ได้แบบเจนโตแล้วอะค่ะแล้วเจนก็รู้ว่าวันนี้มันมันคือ มันคือเจนต้องทำอะไรบ้างแล้วก็รู้ตัวเองว่าเจนแข็งแรงดีอืม
อืมสุขภาพเราดี
ก็คือเท่านั้นเลย
ใช่ทั้งกายและใจค่ะ
อีกคนหนึ่งก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าแบบว่าคนบอกว่าสรีระก็แบบซี่โครงขึ้นไหนจะล้าออกอะไรแบบ
<laughs> เป็นคนมีอกไก่
เออ
มันเลยทำให้เป็นของ
อืม มัน มันแค่ไม่ได้มีหน้าอก แล้วก็มีอกไก่ไง
สะเทือนใจ
พอเป็นอกไก่มันก็เลยแบบมันก็เลยขึ้นง่ายเท่านั้นแหละค่ะไม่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 ได้มีอะไรเลยถ้าพี่
เออ แต่เรื่องการออกกำลังกายก็ไม่ได้หักโหมอะไรอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ก็ทุกวันไม่ได้หักโหมปกติ
ปกติ
ทุกวันก็ไม่หักโหมแต่ปกติงงมาคำนี้ทุกวันไม่หักโหมแต่ปกติ
แต่ก็คือแข็งแรงปกติเลย
ใช่ แข็งแรงปกติไม่แต่ถ้าพี่ๆเห็นนะผอหมอ
ก็เหมือน
เออเหมือนเดิม
ก็คือปกติของเราแต่คนอื่นเรารู้สึกว่ามันไม่ปกติการออกกำลังกาย
ไม่คนอาจจะได้แบบอยากให้มีน้ำมีนวลอะไรอย่างเงี้ย
กว่านี้อะไร
แบบเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้
เออ
เพราะเรามีโปรเจกต์อะไร
เหมือนเรามีโปรเจกต์แล้วก็เหมือนมันมีสินค้าอะไรบางอย่างที่เจนก็ทดลองเองด้วยทำเองด้วยแล้วก็กำลังดูผลอยู่
ครับ
ว่ามัน work ขนาดไหนแล้วมันก็ work จริงๆนะ
อ่ารอดูเนาะ
คือแบบ ขนาดเจนแบบออกกำลังกายอ่ะ มันก็ work กับคนออกกำลังกายอ่ะแล้วคิดว่าเดี๋ยวคนไม่ออกกำลังกายอ่ะ
ใช่
จริงๆอ่ะยาเนี้ยเอา จริงๆอันเนี้ย มัน work กับคนไม่ออกกำลังกาย
อ่า
เพราะว่า
แล้วหนูก็เลยคิด
เพราะว่าเหมือนกับแบบ มัน burn มัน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 มี something ที่แบบว่าทำ
ฟัง
เหมือนสมมติพี่ๆนักข่าวอย่างเงี้ยวันหนึ่งอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องออกก็ได้แบบเมาส์กันเล่นๆอะไรเงี้ย
เออ ไม่
แบบอ้าวจริงๆอย่างสมมติว่าแบบพี่ๆนักข่าววันวันหนึ่งอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่มีเวลาอะไรอย่างนี้
ออกมาไม่ใช่แม้กระทั่งเวลากินข้าวไม่มีเลยนึกออกป่ะเนี่ยนั่งเฉยๆยืนเฉยๆอ่ะมันเอาจริงไม่ได้ burn ขนาดนั้นนะแต่ถ้าอีตัวเนี้ย ยืนเฉยๆอ่ะเท่ากับการ burn สิบห้านาทีอ่ะ แล้วอีตัวเนี้ยเจนทดลองมาหกเดือนแล้วอ่ะ พอช่วงที่เจนงานเยอะๆอ่ะเจนอยากรู้ว่ามัน burn จริงไหมถ้ามันไม่แรงพอเจนก็เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะเจนมันได้อีกนิดนึงอ่ะยังไงก็ได้ขอให้อย.ผ่านแต่ขอให้ดันให้ขีดสุดอ่ะ เออแล้วมันเหมือนมันเป็นเทคโนโลยีเดียวที่แบบ คุณม่งเขาได้มาแล้วเป็นเทคโนโลยีที่แบบเด็ดอะ
ครับ
แล้วมันได้ผลกับแบบคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยและเจนเชื่อว่า พี่ๆที่ทำงานออฟฟิศอยากจะผอมโดยที่แบบฉันอยากนั่งพิมพ์คอมอยู่เฉยๆแล้วฉัน burn อะ จริงๆนะ
ตอบโจทย์มาก
ถูกต้องค่ะ
เออเหมือนพี่ๆนักข่าวเงี้ยฉันนั่งพิมพ์แบบข่าวอะ
รอเลยค่ะ
กินกี่กล่อง
แต่ฉันอยาก burn อะ อันเนี้ย
ได้เลย
ดีแล้วกินเข้าไปกระวนกระวายเลยอะกินเข้าไปแบบ มันแบบ ซูซาปาทังก้าปาทังกี้
เออ
<laughs> อะไรเงี้ย
เออ
เออ
เดี๋ยวพอออกแล้วขอแจกได้ป่ะ
เออได้
มาเลยค่ะรอเลยนะ
มัน work จริงๆเพราะถ้าไม่เพราะเพราะเจนเป็นหนูเพราะเจนเป็นหนูทดลองเจนจำได้ทุกคน
รอเลยนะจำหน้าไว้เลยนะพี่ เออ
เพราะเจนเป็นหนูทดลองแล้วไงแล้วเจนรู้ว่าแบบเฮ้ยมัน work ชอบกินหมูกระทะป่ะ
โอ้โหที่สุดค่ะแต่พี่เจนไม่กิน
สุด
ให้
ไง
ใช่พี่เจไม่รู้จักคำว่าหมูกระทะไง
ให้ไป ให้กินก่อนหมูกระทะสองสองมื้อนะ
แก้วมึงฟังนะมึงฟังไว้
แล้วไม่
เขาบอกมึงไม่ได้บอกกู คนชอบกินหมูกระทะกินก่อน
ชอบป่ะชอบใช่ป่ะ
เออ
แก้วมึงฟังไว้
พี่เอ๋ยพี่เอ๋ย
ของของ
เจนทดลองมาแล้วตื่นมาตอนเช้านะ
อืม
ไปเลยเหรอ
อืม
หมดไส้หมดพุง
แล้วแสดง
หมด เมื่อกี้ออกมาเจนยังแบบพี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอสิบนาที
อ๋อ
เออ
โอเค
อ่ะพี่เจนขอ
พี่เจน
เจนอยากให้พี่กินว่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึง ขอเข้าเรื่องนิดนึงเนาะ
อะไร
อ่ะ อ่ะอย่างตอนวันเกิดเนาะแบบเพื่อนพ้องมาเต็มไปหมดเลยแต่ว่า
กลับมา
พี่เอาจริงมันเป็นอะไรที่มันน่าเป็นข่าวจริงเหรอ
คน
เออใช่ไหมเอาพี่เจนเหมือนจะรู้แล้วแหละว่าที่เราจะถามคืออันนั้น
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าไรเงาสามีอ่ะ
เออแบบว่าเพื่อนเพื่อนเต็มไปหมดเลยแต่ว่าแบบว่าไม่
เนี่ยพาดหัวรอเลยเนี่ย
ก็ไม่มีพี่เลี้ยงไหม
เห็น อ๋อ
อ่า
ให้โนล่านอนบ้านคนเดียว
เออ
แล้วคุณลูกก็ต้องนอนเร็วเขาต้องไปโรงเรียนตอนเช้าอืม
อ่า แล้วคุณสามีก็นอนเร็วด้วย
ใช่ เอาจริงๆนะพี่ถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้อยากจัดเลย
อืม
นานาถึงบอกเพื่อน ก็อายุเยอะแล้วมันก็ไม่ได้เกิดทุกวันเนอะในหนึ่งปี
อืม
มีซะหน่อยเหอะเดี๋ยวฉันทำให้
อืม
ก็แน่แหละค่ะนะชวนเพื่อนๆกินแค่กินข้าวไม่ได้แบบโอ้ไปเที่ยวกระฉูดกระฉาด
อืม อืม
อืม
แต่พอคนจับตามองเราซีเรียส
แล้วแล้วแค่ว่าไม่ได้ซีเรียสเลยแต่แค่ว่าเจนกลัวกลัวคนรำคาญ
อืมอืม
คือแบบบางคนเขาก็ไม่ได้อยากรู้หรอก
อืม <laughs> ก็ยืนยันว่าคุณคุณมิกก็ต้องเอาคุณโนร่านอน
นึกออกมะ ใช่ไม่ได้มีพี่เลี้ยงค่ะ
แล้วเรากลับบ้านไปก็คือทั้งคู่หลับไปแล้ว
อืม หลับต้องหลับสิไม่หลับไม่ได้นะตื่นเช้าไปโรงเรียน
เออ เออจริง
เต็มที่เลยไหมครับวันนั้น ไหนๆเพื่อนจะเออ
พยายามแล้ว พยายามมากสุดก็ได้เที่ยงคืน
ๆอืม
ชีวิตได้แค่นั้นจริงนะพยายามแบบเป็นวัยรุ่นซ่าแล้วค่ะด้วยอายุด้วยวัยมันมันไม่ได้อะ
อืม จริงๆคุณเจนอึดอัดไหมกับการที่คนจับตามอง
ตามอง
ไม่เลย
ทั้งๆที่เราก็เคลียร์ไปแล้ว
ก็ไม่นะจริงๆมันเป็นเรื่องปกติแหละที่คนอยากรู้ก็อันเนี้ยเข้าใจมากๆเข้าใจมากๆจริงๆแต่แค่รู้สึกว่า
อืมอืม
คนบางคนก็ไม่อยากรู้ไหม
อื
<laughs>
ม
อืม
แต่คุณเจนก็คือไม่ยอมลงรูปทริปญี่ปุ่น
พี่เบื่อไหมล่ะ
ไม่เบื่อนี่ยิ้มกันทุกคนเลย
เนี่ยพี่ตากล้องเนี่ยเขายังเบื่อเลย
ใครเบื่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่มีใครเบื่อค่ะ
โอเคแต่จบ
จริงๆหลายคนก็เลยมองว่าทำไมเราถึงเราไม่ลงแบบภาพน่ารักน่ารักที่อยู่ในมือถือเราอ่ะ
ครอบครัวบ้าง
พี่
ที่ไปญี่ปุ่นมาน่ะ
อันนี้เป็นคำถามส่วนตัวพี่ตีละ
อ่ะแล้วเรามีจริงไหมล่ะ
มีเยอะมาก
แล้วทำไมเราถึงไม่กระจายความน่ารักออกมา
แชร์แชร์
เพราะเป็นคนไม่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 ใช่สไตล์ลงไอจีอย่างนั้นมะ
อ่าอ่าอ่า
มาตั้งนานแล้วนะเออเป็นคนแบบสไตล์แบบ
อ่า
ชอบลงรูปตัวเองงานมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ไม่ค่อยลงอะไรที่แบบบางทีไปเที่ยวทั้งทริปยังไม่ลงรูปอะไรเลยอ่ะจนนานาบอกเพื่อนเพื่อนนี่คือไปมาจริงๆป่ะ
อ่า อ่าอ่า
ขึ้นเครื่องจริงๆป่ะ
อ๋อแฟนภาพภาพเก่า
คือคือไปจริงๆใช่ไหม แล้วบางทีก็แบบอ่ะมีอารมณ์ก็ลงย้อนหลังสองเดือนผ่านไปแล้วเพิ่งนึกเพิ่งเพิ่งนึกเพิ่งจำความได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
คือมันเหมือนชีวิตเจนมันต้องมีอะไรทำเยอะมากกว่าอินสตาแกรมอะค่ะ
อืม อืมเพราะหลายคนมองว่าก่อนหน้านี้เราก็ลงโนล่าโนล่าก็ให้ความร่วมมือดีมาก
ก็
ทุก activity พ่อแม่เขาก็ทำได้หมด
แต่ล่าสุดก็ลงเห็นไหมล่ะ
เออแต่แล้วแต่โอกาส
อืม
แต่ว่าหรือว่ายังไงพี่เจนต้องดูหน่อยให้เพื่อนสะกิดบอกสักนิดนึงเราถึงจะยอม
หรือว่าเพื่อนต้อง
เพื่อนจะแย่งมือถือไปลงเองแล้ว
ใจอ่อน
adopt ไปลงไป
เออ
เนี่ยบอกเนี่ยถามจริงๆเหอะโนล่าอวยพรวันเกิดว่านี่ไงฉันมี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 แต่ฉันก็อยากเก็บไว้คน
เออ
อ่าเขาอวยพรว่า
เดียว มามีขอให้มามีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะทวงด้วยทวง
อื ม
โนล่าลูกวันนี้วันเกิดมามีหนูอวยพรอะไรยัง ขอให้แบบแล้วเขาเพิ่งตื่นไงเขาก็เบอร์เบอร์อย่างเงี้ยจะลืมซื้อขอให้มามีมีความสุขมากๆนะคะ
อืม
อืมนอนต่อ
แต่ก็คือแต่ก็คือฉลองกันสามคนพ่อแม่ลูกไปเรียบร้อยแล้ว
ก็กินเค้กอะไรเรียบร้อยแล้ว